เมื่อไหร่ยานจะมารับนี่ซ้ายขวาซ้ายขวา
สักทีสิ
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
อีแกอะอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ซ้าย
ไป
ยอม
อะ
ยอมง่ายจัง
เห็นทำมามากพอละฉันขอมั่ง มานี่
ไม่ได้เลยพวกนี้
อะไรนะ
มันคือกับดัก
นี่คอกแมนดูนี่สิ
อืมขอฉันคิดก่อนนะ
ถ้าไททันสปีกเกอร์แมนมากฎข้อแรกคืออุดหู
เฮ้ย มาแล้ว
เตรียมตัวไว้เลย
แก๊สเหลือไหมเนี่ยไม่มีแล้วเหรอ ทำยังไงดีวะ
เอาแล้วไง
แกคิดจะรอดอย่างนั้น ไททันสปีกเกอร์แมน
เออ เอออย่านะเว้ยเออเออเออ
เอานี่ไปซะ
เออมีเสียงมันกันนะ
อ่า
กลับบ้างเว้
เอออ่าหนีไม่ได้เอ้ยเอานี่ไป
ย เออ นี่นะ
พระเอกมาแล้วเอ้ย มีไททันอีกตัวหนึ่งแล้วตัวนี้ Skibidi มา อ้าว โอ้ย
มานี่ ไม่ทันแล้ว
ไอ้ Skibidi แล้วรังเกียจเอ้ย
Skibidi
นี่แกมันไม่ เป็นเพราะพวกแกที่ทำให้ฉันโดนสิงอืมอืมอืม
โกรธจริงสินะ
อืม อืมอืม เอานี่ไปซะอืมอืมอืม อืม
ไม่เป็นไรแค่นั่งคาเมล่าแมน
ใจเย็นๆสิเพื่อน นายไม่ต้องคิดมาก จับมือสักหน่อยไหม
ได้เลย
เอออะไรนะ
เฮ้ออะไรนะ
มาแล้วมีมีให้เหลือสักตัวบ้างไหมเนี่ย นายลองออกลองดูสิว่ามีอีกตัวไหม
ไปไหนของมันวะน่ะ
มันเป็นกับดักจริงๆ
มันคือกับดักเหรอ ฉันต้องหนีไปแล้วจะไม่มีแก๊สนะ
ด้วยพลังใจเกเรของพวกเรามันจะช่วยได้เอง
เอาจริงเดี๋ยวเฮ้ยไททันนิวแมน
ไปกันหมดแล้วเหรอ นี่ไททัน มันคือกับดักนะ ฉันไม่เชื่อหรอก
ทุกคนรีบขึ้นไปเร็วมารับแล้ว
นิวแมน ไททันนิวแมนรีบไปก่อนดีกว่า กิบิดี้ จริงเหรอไม่นะ
แกคิดจะหนีไปไหนอ่ะอ่ะ
เออจะลุมฉันเหรอนี่เนาะมานี่
อ่ะ
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอานี่ไปกิน
คิดว่าแสงเลเซอร์แค่นี้จะทำอะไรข้าได้
เอานี่ไปด้วยละกัน
ฮ่าฮ่า ทุกคนงามันทุกคนงามันทุกคนงามัน
แค่นี้ก็จบแล้วสิเนาะ เฮ้ยอะไรนะ
โอ้สวัสดีครับฟู่สนใจเอาเสียงของผมไปหน่อยไหมครับฟู่
อ๋อ ฉันเกลียดลำโพง
ไงล่ะครับสุดหล่อว้าว
นี่นะเอานี่ไป
ว้า วว้าว
นี่นะนี่นะ เอ้ย
ไอ้นั่นของแม่เหรอไม่ใช่แน่นอน
มา
นี่ไงว่าแล้วไม่
ไอ้ กระจอกจังเลยนะไททันดิวแมน
แย่แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าแกโดนฉันแน่
ไททันดิวแมน ไม่นะ เอ๊ะเสียงอะไรนะ
เจอจุดที่โสดได้แล้ว กูดบายนะไอ้แก เออแล้วฉันมีของขวัญสำหรับแกด้วย
อะไรบินไปเมื่อกี้น่ะ อย่าบอกนะว่า นี่แกอีกแล้วเหรอให้ฉันอีกแล้ว
อะไร อีกเนี่ยอย่าบอกนะว่านิวเคลียร์เหรอ แย่แล้วพวกเรา
โอ้ดูทรงกลับก่อนดีกว่า
ไททันดิวแมน ลาก่อนนะโลกนี้
เอาไงดีล่ะ พวกเรา Skibidi เพียบเลย
นี่ก็ต้องบุกไปแล้วล่ะ
นี่แกโดนอะไรอีกนะ หรือว่า
ไปก่อนนะพวกโง่
Skibidi ตำรวจอีกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โหดีเลยแกต้องตายโอ้โห
นี่นายรีบไปด้านหลังเลย
รับทราบ โอ้โหไปแบบ ไม่สนใจโลกเลยขอโทษนะเพื่อน
นี่แกพอแล้ว
นี่ เอาของนี่ไป เกือบตายแล้วไหมล่ะ เฮ้ยไม่นะ
นี่แกคิดหรือว่าแกจะฆ่าฉันได้แกคิดว่าแกเป็นใคร
นี่มัน ซอมบี้เหรอ ไม่ใช่แน่ ไม่ จะตายเถอะตายง่ายเกินรีบไปต่อดีกว่า ขอโทษนะเพื่อน Skibidi เออ แกอีกตัว มานี่ปิ้งเรียบร้อยเออแกอีกแล้วเหรอ
แกคิดว่าแกจะหนีไปไหนพ้น
ไม่นะอ้า
เมื่อกี้ฉันก็แค่เผลอนอนหลับไปเองแหละ
อ๋อ รถนี่เออแกจะทำอะไรของแก ไม่นะ รีบขึ้นไปเร็ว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 เอ้ย เอา จะตายแล้วไหมล่ะรีบไปก่อนดีกว่ารีหน่อย cameraman
แกไม่มีทางจะจัดข้าได้อะแก อ่า
แผน Skibidi สวานี่มันกระจอกเกินไป ต้องใช้แผน Skibidi นาฬิกานู่น
รีบไปดีกว่าเรา
นี่แก ปีชีพ
อันนี้ก็ตายโง่เกินไม่สนุกเลย ไปก่อนดีกว่าเรา เออลืมไป หัวหน้าคอกแมน รีบหน่อยรีบหน่อย นี่หัวหน้าดูนี่สิ
อืมขอบคุณมากนะ ไหนดูสิไม่มีไททันว่างสักตัวเลยเหรอเนี่ยอะไรอีกนะ
นาฬิกาเพียบเลย
ฉันมาช่วยพวกนายแล้ว ฮะ Skibidi เอาวิ่งไปซะ แต่ต้องเสียสละทุกคนเพื่อการอัปเกรดของฉันแต่ก็ถือว่าคุ้ม แต่ในจักรวาลนี้ ฉันจะช่วยคนกับเอง ไม่นะ เราจะตายไม่ได้
โอ้ยมันหัวมากเลย อะไรนะ
เมื่อกี้นายเหรอลาทอนแมน มีเรื่องให้ปวดหัวอีกแล้ว โอ้ย รีบหนีแล้ว อันนี้ก็ ก็กระป๋องจริงๆ ตามมาไม่ได้แล้วสินะ
ไม่นะเพื่อนหนีไป
ฮ่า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 แกอีกตัวฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยทุกคนรีบหนีไปเร็ว
ไม่นะมันมาแล้วแผนเราได้ไหมเนี่ย
โอ้ย ปวดหัวจังเลยอะไรนะ
นี่เพื่อนหนีเร็ว หนีเร็ว
ฮ่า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 
ไม่นะเพื่อน
ฮ่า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 
ก็ดีที่จะหนีออกมาได้
ฮ่า ฮ่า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  แกคิดว่า อะไรอีกเนาะ นี่แก
โอ้เหมือนมีผีหลอกวิญญาณหลอนอยู่แถวนี้นะ
แกอยากให้ผีหลอกวิญญาณหลอนวะ
ก็จริงอะนะ นี่ไง
นี่แก คิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วฉันไม่กล้าทำเลยวะ
นี่แน่
ดูทรงอยากตายจริงๆแล้วนะ
ตาบอดไปซะ
ตาชาเนื้อ
เอ้าเหมือนมีผีเป็นบ้าแล้วสินะ
เจ็บตา
ได้เวลาจบบัญชีแกแล้ว บ๊ายบาย
ขอบคุณนะดิววูแมน
ไม่เป็นไรจ้า
แกมีบิ๊กสางครับพวกเราเนี่ย ว้าว
มัวแต่ทำเป็นลิงอยู่ได้ เอานี่ไปซะ
ไม่รู้ อะไรอีกนะ
เฮ้ย กดสิกดสิ โอ้ย ทำไมกดไม่ติดอีกได้เนี่ยเฮ้ย
ทุกคนพร้อมยิง
เฮ้ยอย่ายิงนะ ฉันเป็นธมิตรกับนาย รู้ไหมอ่ะ เฮ้ยอย่ายิงสิกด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 เลยไปเลยไปอ่ะ
อะไรเมื่อกี้นะ